อ้าว นะ บอกก็รู้ตัว เฮ้ย บอกก็รู้ตัวเนาะ
เอาเอานี่
ไหนเฮ็ดจั่งใดป่นปูอะ
นี่เอาอันนี้มันออกนี่
อิหยังมันบ่อิหยัง
บ่อัน เนื้ออันอัน
เปรี้ยวมัน
ผืดเพื่องมันนี่เอาออกซะก่อน
อืม
แล้วมันนี่ก็เอา อันนี้มันออกนี่ บัดนี้ก็หักครึ่ง
ที่อยู่ไสล่ะ
อืม
โอ้ย อัน
ป่นอีปูพะนะ
เข้าไปใกล้
นี่นี่หักนี่อีกบาทนี่
อืม
หักออกเออหักออกอันบ่อน
หักเครื่องบ่
มันสิบ่แซ่บนี่เอาแต่เนื้อมัน
นี่นะ
นะ
นี่ยายสิเฮ็ดกับยาย
อ่ะ
ไอ้ตัวนี้
อืมเอา
ไปหัก เดี๋ยวจะดี
ซ่อนอยู่ไส ฮะ
โต๊ะกินข้าว
ตำแหลกก็สิ
อันอันหอมสดเฮายังบ่อยู่พุ่น
ยัง
ไปเอาหอมสดมาใส่ป่น
มาถือไว้
อืม
นี่สิตักติ
ใส่ อืม
พ่อบ่ล่ะ
จากเราย่านเผ็ด ก็บ่ต้องใส่หลายตัว
โอ้มนมุนดีแล้วมุนมุนละเอียดแล้วหอมสดแล้วมีบ่
นี่ พอได้แล้วก็ตามอีปูได้บัดนี้
จำก็สิเอา อันต้มน้ำร้อนนี่เด้อ
อ่ะ อันนี้เร็ว อ่ะเร็ว อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
มันยางออกยางบ่รู้ บ่ได้กินได้ยังอยู่หั่นล่ะ ยางหาหยังมาแง
เอามาให้บัดนี้
สภาพให้สมองมันจิตไผจิตมันแม่นบ่
เขาเจ้าสับบักม่วงมาให้
นั่นแหละ
ซุ่มนั่นขอกินแล้ว
ว่าธรรมดา
ที่กินกาแฟขอกินมะม่วงว่ะ
อืม นั่นแหละเอาเอาสั้นละพี่ เออว่าของสั้นละพี่ว่าเนาะเห็นแล้ว
เขาก็จังซั่นน่ะเนาะขอเลยเนาะ มันอบรมหลายมื้อเนาะสิบกว่ามื้อพุ่นเนาะ
อืม
เออ ผมขออันนี้ผมได้ได้เดี๋ยวจะเอามาให้กรณีพิเศษ
แต่บ่ว่าเห็นอีต้องซื้อไปขึ้นไปได้
ซุ่มหานซุ่มกินกาแฟแล้วก็ยังมาหุ่มกินน้ำอยู่
วาย
ว่าแต่แต่ไฟไฟไฟแสงมาไฟ
แม่ ม่วง
ย้อนมาเนี่ยให้ไฟลบ
อืม
แพ้แสง
น่า
ไม่ป้าไม่ได้กินผลไม้ดีกว่าซุ่มนั่นพุ่น
คันเห็นเลี้ยงทางข้างมึง
เย้ของแท้
ปารี
โอ้อันน้อยดีท่ะ เนี่ย อันนี้เพิ่นเรียกขาลิง
ขาลิง
เอ้าหัวน้อยๆป้าดทางไหนขึ้นมาลายแท้
ปีละยาย
ซ้ำก้าเหมือนต้นเนี่ย
นั่นเกิดน้ำมันเกิดน้ำแหนงเลย
โอ้
เกิดน้ำแหนง
ครับ
โต้นมันแล่นไม่ต้องอายสิ่งนี้
เริ่มเสียบพัดลมแล้วน่ะ
ไม่
วัดได้อยู่แต่รอก่อนเดี๋ยวเข้าให้ยายเสร็จก่อนหนูค่อยวัดก็ได้
เอามันวัดที่หลังได้อยู่ติ
วัด ได้
ที่หลังยายบด
เดี๋ยวให้ยายบดเสียบ
เสียบเขาน้ำเกลือให้ยายบดแล้วก่อนเนี่ย
ติ
หนูค่อยเอา วัดได้อยู่
ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ตามคิวย่ำเอิญก่อนว่าวัดบ่นั่นบ่ว่าน้ำ
หาแนวเด่นหาแนวเฮ็ดไปจังซั่นล่ะ แต่
เข้าคิวตะบัน
อาการอาการเป็นจังไหนบอกคุณหมอดู
อาอาการปกติ
โอ้นี่
อาการปกติบ่
จ้า
มีเงินใช้บ่
ทำบอ
สำเร็จแล้วเดี๋ยวเรามีวิตามินซีให้อยู่
คือแต่งั้นซื้อ
เอา
อาการอื่นปกติหมดเนาะ
ปกติอยู่
เออคุณหมอก็สิถามว่ามีเงินใช้บ่บ่
เออปกติเบิด เออ
เออ
เงินใช้ก็ยอมเงา
ใช้อันพยาบาลเอาน้ำเกลือมาบัดนี้
คุณหมอสัมภาษณ์แล้วเด้อ
อย่าถามคนไข้ได้ว่ากินเหล้าบ่ติ
เออ
คันหมอซื้อให้กินอยู่ติ
เลี้ยงบ่คนแล้ว
เออเลี้ยงบ่
คันหมอเลี้ยงกินเยอะ
เออ โอ้ยบ่ได้น้ำเกลือ
แต่ว่ามันอันดำ
เออจามันต่อ
เพราะว่าเอาของพ่อใหญ่สนอัน อันนั้นแขนพระเข่ามาได้นั่น
เออ
แขนหอยแนวหอยกองเข่าเพิ่น
อืม โอ้นี่ก็ประยุกต์ได้เนาะ
แม่น
ว่าจังซี่ก็ได้เงินว่ะ
แม่น สิก็ได้เงินได้นี่
โอ้ย
โอ้เนาะ กับบ่ยากตัวละเนาะแนวแขนนี่ก็ได้
โอ้ยมีจังไดก็ได้ดอกเว้ย โอ้ยนี่แหละเนาะ
ที่วัฒนะอหย่างนี้ก็มีคือกันนี่
เพีย
จักกิจจักกิจหอละเสิร์ชนี่ผู้ใด
ไข่ปลาสวายเนี่ยโอ้โธ่ เป็นหยังนอน มันธรรมชาติธรรมชาติ
เอ้ยอีกหนึ่งหมื่น
บ่ได้
เอาของขึ้นหลายแต่เนาะได้
อีกหนึ่งหมื่นฟ้าหลังฝนหนึ่ง
บ่ได้
กินบ่เนาะ
หมื่น
ฉีดยาเด้ใช่
เออหนึ่งหมื่น
โอ้อันนี้ไข่อยู่อันนี้บ่มีเจ้าของ
เออบีอยู่ เอ้า
เออ บางหันมันก็สอได้บัดนี้ฟ้าหลังฝนหนึ่ง
<laughs> มันบ่มีโฉนด มันบ่มีโฉนดบ่
เออมีเจ้าของ
หนึ่งหมื่นบาท
อืมอืม
แม่นอันนี้บ่มีเจ้าของ
อืม
บ่มีเจ้าของอีแท้
เป็นธรรมดา
มันหนักโคตรมัน
เข้าน้ำเกลือมาแล้ว
แล้วนี่
ก็อันนี้น้ำเกลือกระปุกใหญ่ติ
เออ
เอออันนี้เขา เขาบำรุงซื่อๆเนาะ แม่นบ่
เออบำรุงร่างกาย
เข้าบำรุงไม่ได้เข้าเพราะป่วยเพราะอิหยังเนี่ยเนาะเออดูแลสุขภาพตามสังขารตัว
เข้าประจำ
เออ เออเข้าประจำอยู่แล้ว
เออ
เออ เออเอาเอาเอา โอ้แต่ว่าเข้ามาแล้วก็ ยังบ่ได้รู้สึกอิหยังเพราะยังยังบ่ได้ลุกได้ย่างติ
บ่
เออเอา
เขาน้ำเกลือแล้วแหละต้องกินน้ำหลายๆ
อืมเป็นเป็นหยังถึงต้องกินน้ำหลายๆน้ำครับ
เพื่อให้มันยามันกระจาย
เพื่อ อ๋อให้มันไปกับน้ำ
แมนให้น้ำพาไป
ให้น้ำเป็นตัวพา
พาไปตามเส้นเลือด
พายาไปอ๋อ
โอ้ยเป็นหยังให้ตีนคือเหยียบจังหวะ
อืม อืม
นี่นี่
แล้วอันนี้เป็นจั่งใดบัดนี้
อันผู้เฒ่าตีนนีบที่เดียวนี่
ผู้เฒ่าตีนงีบคือหยัง
อันตีนมันอันนั้นอัน
โอ้ตีนเงียบ
เออ
มันคือหยัง
นวดนวดนวดอยากให้นวดร้านไส้นวด
ตีนงีบคือหยังบัดนี้เอาคำถามก่อน
เป็นตะคริวเป็นตะคริวแล้วขาด
อัน อันนั้นเออเออนี่
อ๋อ
วิตามิน
อันนี้ละนี่
เออต้องให้กินอ่ะนั่นหลายๆแคลเซียม
เออ
เป็นบางอย่างมานี่แหละ
บ่เป็นแต่โดนเราก็บ่ปากคือๆมันมันโดนห้ลายเลยเว้า
โอ ยตีนเงียบขนาดเขาน้ำเกลือกับฉีดให้เราได้นี่
เออ
เงือกมาก็ได้จนหลังเงือกไปเงือก
วิตามิน
เงือกจั่งใด
มามันก็เศร้าเอออันเงือกเข้ามาผิดเราก็งุบมันลง
เอาแล้วมันคือเป็นข้างเดียวบัดนี้เอา
มันเป็นทางเดียวห้ามันจะเป็นขาใดมันก็เป็น
มันเก่งเป็นสั่นละเขาเอิ้นเป็นตะคริว เดี๋ยวเฒ่ามากก็สิเป็นคือกัน
โอ้ยผมก็เริ่มเป็นแล้ว
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ผมก็เริ่มเป็นอยู่
เพราะว่ามันมันขาดแหมคันมันพร้อมกันก็ตายตัว
โอ้ บ่แต่ว่าผมเป็นผมบ่ได้ยากผู้ใดเด้อล่ะ
เอาอันนั้นเราค่าเขาน้ำเกลือปกติเราก็ไม่อยากไปดอก
เออมันเข้าน้ำเกียอยู่เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
เนาะญา อืมเลยเลยต้องใส่หลานแม่นบ่
โอ้ยยากเว้ยเนาะ เนี่ย
เอามาเคี่ยวกับบีบให้ดีดี
เสียเวลากินเบียร์ได้เลยเบียร์ข้างก่อนนะ
คันเราบ่ได้เขาน้ำเกลือบ่ได้ยากหลานดอก้
เอ ยนั่นแหละเสียเวลาดิ
เอาบ่ได้เฮ็ดให้จักเที่ยเนาะเขาก็เฮ็ดมื้อนี้ล่ะ
โอ้ยก็เฮ็ดแนวอื่นแต่
ถ่ายรูปให้เพิ่นแน่นั่นโอ้ยหลานชายจะเป็นดีให้นวด
อืม
ตีนให้
โอ้ยนั่นแหล้วตายแล้วผู้ใดสินวดบ่หันใจผู้ใดสิมานวดให้แม่นบ่
เออหันใจอยู่เฮ็ดให้โลด
ทนแล้ว
คันเศร้าหันใจเราก็เอามันสิเป็นจังได
บ่นวดแล้ว ยกใส่กี้อย่างเดียวพุ่นแหล้ว
เออโยกไปที่โลด
อืมไคแหน่แล้วไปบัดนี้
เออใครแล้วล่ะ
ดูขาแข็ง
อ๋อมันแข็งไปโอ้มัน
เวลาเราไปซับแล้วมันไปกินมันก็บ่บ่เสียบ
อืมมันจะแข็งเกิน
เอาไปต้มได้ป่ะเนี่ย
อันไหน
จะเป็นน้ำซุปต้ม
อ๋อเอาเอาขาเอากระดูกไปต้ม
อ่าเป็นหางตัวนี้เอาไปต้มอีก
อืมโดยปกติผมกินก็มีแต่ฟักเบิดแล้วโลดแล้วอืมตาเอ๋
บ่ได้ใส่เด้
เออ
ไปใส่เกือบ
ครู่ตะกี้เล่นไฮโลเล่นไพ่ในโรงเรียนเนี่ยพากันเล่นอยู่ห้องเขาเอิ้นห้องมุกเนาะห้องพระครูห้องมุกอืมอยู่ในห้องปสามละห้องนี้ก็ได้เล่นกันอยู่หั่นโอ้ยนะหั่นล่ะเขาเจ้าก็เล่นไว้บ่ายนี่เล่นแล้วบ่ได้ว่านี่หรอก
เศร้าสวนติ
ก็สอนห้องสอนต่อเนาะ
เออ <laughs>
ยายจะแม่นบุญเด้อ
อืม
เออเออ
ทีมบ้านบ้านหนองบัวแสน
เอออันรุ่นเดียวกัน
เจ้
รุ่นเดียวกันบ้านนี้
หาดสมซุ่มหาดสม
อันห้าสม
เออเออเออ
เพิ่นวางสิเพิ่น
พญวินติหาดสมแม่นบ่
ฮะ
พญวินบ่หาดสม
บ่นั่นสารสม
หาดสมผู้ใดวะ
สารสม
จานธิดาเนี่ย
อ๋อสีดาหาดสม
ไม่ใช่จานธิดา
อาหารสม
อ่าอ่าอ่า
อันเดียวบ้านนี้เพิ่นถามเขาว่าอันอีบดแม่มันไข่มันมันได้ออกบ่ว่าซั่น
เออเออ
อันไข่อยู่กระสอบได้
คือว่าจั่งซั้น
ล่างทำความสะอาด
อ่ะอ๋อไปล้างแล้วสบายแล้ว
เมื่อวานนี้เอาเอาทั้งกำนันเมียดอนนั่งกับกวดรอบเฮียนแล้วเมื่อวานยามนั้นเพิ่นสิเฮ็ดนาเพิ่นสิมาอยู่ประจำ
อืม
เออบัดนี้
สิไปโฆษณาขายข้าวตอกขายไปกูเป็นเงินสิบห้าบาทว่าซั่นเอาให้เขากูสุดท้ายเขาเจ้าควันอยู่ไสเนาะ โอ้ยเดี๋ยวว่าท่านได้แล้ว เอาไว้พูดนะ ตักบาตรแล้วก็มานำต่อ
เนาะ
เอาคือสิตามทะลุละ
โอ้ตามดอกเอ้า
โอ้อัน
ธรรมดานี่ละ
อันเฮ็ดงอกๆจังซี่ติ
เออนี่ละธรรมดา
บ่ยังคือทายสินงอกๆ
เออ อืม
สาธุเด้อ หลานผู้ขามา
เออ
บูชาคุณก็ขอให้หลานผู้ขาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ให้สุขภาพแข็งแรงหูตาสว่างปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สิ่งไหนที่ร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี สิ่งไหนที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ขอความสุขกายสบายใจให้เกิดขึ้นแก่ paphrakorn ทุกเมื่อ แล้วก็เงินไหลนองทองไหลมาเด้อลูกหลานกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันเด้อ สาธุสาธุ
ฟังข้าวหมู
พี่พรขายนมขายขายข้าวเหนียวหน่อยไหมพี่
ใส่ครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
ขนมเบื้องยวนใส่นะคะ ค่ะขนมไข่เหรอคะขายขนมไข่ก่อน
ไข่เยิ้มๆเลย อืม
车停靠在停车场。谢谢。